ตอนนี้มาถึงศาลเจ้าปู่ขุนศึกแล้วนะคะ ศาลนี้สร้างไว้เสร็จแล้ว เหลือแค่บางอย่างที่ใช้ไฟพลังแสงอาทิตย์มาลง เดี๋ยวมาไหว้เจ้าปู่นะคะ อันนี้คือเจ้าปู่ค่ะ เจ้าปู่สงครามชัย เมื่อก่อนเป็นศาลสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 38 แล้วก็น้องนกอี้ผิงก็มาบูรณะสร้างใหม่ สร้างให้คนลูกศิษย์ลูกหลานนั่งได้ 20-30 คนเลยค่ะ ทำพิธีบวงสรวงเสร็จแล้วค่ะ รูปปั้นก็ปั้นมา มีถ้าเรียงกันข้างในเป็นภาพวาดและภาพที่สร้างเขาตั้งแต่สร้างพ.ศ. 38นี้รูปปั้นปู่ก็คือสร้างใหม่ด้วยตาเทียม ปู่ให้พร ให้พรธิดาเทพหน่อยนะคะให้พรอีผิงหน่อย ให้อีผิงพบแต่สิ่งดีๆ เดี๋ยวเรามาสร้างหอระฆังแล้วก็สร้างกุฏิใหม่แล้วก็จะสร้างเป็นศาลาลมนะคะ แต่ฝันแล้วล่ะ <laughs> ฝันแล้วล่ะ เขาบอกว่าดูซิเลขท้ายกับเลขหน้ามีไหม เหมือนกับที่บอกไว้ มีค่ามีค่ามีแล้วนั้นเอาไปเลยรางวัลที่1 2ใบ ก็หยิบมา เขาก็ประกาศออกมาเลยได้วันที่1แล้วเดินไปบอกเขา เลขไม่เหมือนกัน เลขไม่เหมือนกัน เลขมันไม่เหมือนกับที่รางวัลที่1เขาบอก ไม่ได้ประกาศไปแล้วว่าได้ที่1ก็ได้ที่1ไปแล้ว ไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรเราจะไปหาตรงไหนเขาบอกไปหาในกองฉลากให้มาแล้ว6ตัว <laughs> ฝันเป็นตุเป็นตะตามที่นิมิตเนาะ ขอให้เป็นความจริง ขอให้เป็นความจริง จะสร้างศาลจะมาสร้างวัดนี้ ถ้าได้12ล้านก็คืออันนี้4ล้านใจถึงไปเลย แล้วก็จะทำทานอีกสัก4ล้าน แล้วก็ที่เหลือไปทำความสวย ไปทำความสวยเพิ่ม อายุ58 58ถึงไหม เชื่อไหม เชื่อ58ไหม ถ้าไม่เชื่อจะบอก38นะ เดี๋ยวจะทำให้เหลือ35เลยล่ะ โอเคไหมคะ เจ้าปู่ เจ้าปู่ให้พรนะคะ เจ้าปู่ให้พร ให้พร ให้พรอีผิงด้วย วันนี้ธิดาเทพพาญาติพาอะไรมาทำบุญมาหาเจ้าปู่ มาหาหลวงปู่ หลวงปู่ไม่อยู่ค่ะ รอหลวงปู่อยู่เสร็จแล้วก็เลยมาถ่ายหาเจ้าปู่ก่อน นี่ค่ะ สิ่งดีๆที่มาทำไว้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ทำเยอะ แต่ว่าจะเป็นที่พักสงฆ์จนๆนะคะ